นินจาเต่าเป็นการ์ตูนอเมริกันเรื่องราวของเต่าที่กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์ และเรียนรู้วิชานินจา โดยอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำในมหานครนิวยอร์ก ภายหลังได้รับการสร้างเป็นการ์ตูน เกมและภาพยนตร์หลากหลายภาคมาแล้วด้วยกัน เริ่มต้นเรื่องนินจาเต่าซีรีส์1ในปี 1998 ในตอนนั้นเต่าทั้ง 4 ตัวยังเป็นลูกเต่าตัวเล็กๆอยู่ ลูกเต่าทั้ง 4 ตัวได้โดนสารเคมีที่ชื่อว่าอูซจากอุบัติเหตุ และสปรินเตอร์ซึ่งในขณะนั้นเขาเป็นมนุษย์ชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฮามาโตะโยชิ ก็ได้รับผลกระทบจากสารเคมีนี้ด้วยเช่นกัน โดยสารเคมีอูชนี้ทำให้ฮามาโตะโยชิกลายร่างเป็นหนู และฮามาโตะโยชิในร่างหนูมีชื่อว่าสปรินเตอร์ สปรินเตอร์ได้นำลูกเต่าทั้ง 4 ตัวมาเลี้ยง จากนั้นเพียงไม่กี่วัน สปรินเตอร์ก็พบว่าลูกเต่าทั้ง 4 ตัวเติบโตขึ้นเป็นเต่าวัยรุ่นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นมนุษย์